จีนแล้ว
ไข่ไม่ค่อยแตก
นี่นี่นี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนี่นะเล่นไพ่กันนะนี่หัวโจกนี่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  นี่ดูหน้าไว้นี่
โอ้ขี้แตกเนี่ย ไม่ได้มีคู่อะไรเลย
นี่นี่ขาใหญ่คนนี้ขาใหญ่แต่คนนู้นหัวโจก
ไม่มีอะไร
อืมนะ
นี่นี่นี่เซียนนี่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 ตัวเล็กๆนี่
ไหนกราบก็
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
อ่ะ
จกเลยอ่ะ
เรื่องจะผมนะนะ
กี่ตอดอ่ะ
เออเป็นนั่นแต่
อะไรเลย
เออเก้า
แต่ก็หายไปเมื่อกี้เห็นมันหายไปไหน
อ่า
ว่าใช่
สมสิบครับสมสิบ
สิบ จะตอด
เราเขาดูอะไรตามกฎนี่
คิงกินเลย
อือหือ
ไม่ได้กินมันเลยสักตา
ตลอดนี่โทรศัพท์ตลอดป่ะ
นะของน้าของน้าปลา
มันมีกินสักตา
มาวัดปลาไปไหน
นี่มันเล่นเฟซบุ๊กอยู่นี่
แม็กเล่นไพ่อะไรเป็นมั่ง
มันได้ไม่เป็นดำ
ทุกอย่างมันมีอะไรฐานะเขาฐานะเขาเล่นไพ่อะไรกัน
ผสมจิต
ผมเจ็บ โจ๊กตันเหมือนใช่ไหม
การแจก
ไฟนึงเนี่ยเทียน เดี๋ยวโดนตีนเทียน
พี่ทิ้งสี่สิบสองแล้ว
ได้ไม่ครบ
สี่เอ็ด
อะไรมันเอาอะไร
เปิดอะไรกินหมดอะ กินด่า
พี่ทิ้งนี่ยังไม่แก่เลยนะ
แก่แล้วใครว่าไม่แก่
ไม่แก่
เฮ้ยแต่เพื่อนพี่แก่กว่าพี่นะมึงดูไอ้ต้อยอ่ะ
เปิดอะไร
พี่ที่เขาทำงานอยู่ที่ร้านหนูอะพี่ทิ้ง
เอา เอา
อืม
สี่สิบเก้าแล้วนะอยู่ปิ้งเลย
มีลูกปะล่ะ
ลูกสองคนแล้วลูกเขาอ่ะสิบแปดคนหนึ่งยี่สิบคนหนึ่ง
ก็ดูแลตัวเองดีงั้นน่ะ
สวยปิ้งเลยอะไรที่เป็นของอันตรายนี่เขาไม่กินเลยนะ
เอากินได้ไหม
กินได้ยังล่ะ
เนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
อะไรกินได้ไหม
กินไม่ได้
ได้ที่ไหนแล้ว
โอ้นี่ยังอยู่นะลูกนะ
แกรอขั่วตัวเดียวก็หนูนี่เลย
เขามีคนญี่ปุ่นเลี้ยง
สิบเอ็ดใช่ไหม
อืมโชคดีไป
เอ็ดหนูรอเอ็ดอยู่นะ
ถ้ารอเอ็ด
แล้วเขาก็มาทำงาน
ยัง
เขามี
เก้า
กิน
เมื่อก่อนนี้เขามีคนญี่ปุ่น
โอ้โหขั่วตัวเดียวกัน
ไม่แดก
เลี้ยงแล้วทีนี้
หมดเลยอะ
เขาก็ไม่ได้ทำงานเป็นสิบปีแล้วเขา เขาส่งให้ตลอดอะนะจนมี
อืม
ไอ้ฮอนด้าซีวิกอะคันหนึ่ง
อืม
แล้วก็บ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีที่ดินมีเงินอะนะ แล้วทีนี้เขาแบบ เขาบอกว่าเขาว่าเอาแต่ใจเกินอะนะ
อืม
คิดว่าไอ้นี่มันไม่ไปไหนอะ
แม็ก
แล้วเป็นไง
แม็ก
แล้วทีนี้เวลามาก็ด่าเถียงกันทะเลาะกัน ก็เลย
คิดถึงพี่จิตรไหมลูกไปอะ
ไล่เขาอะมีแต่ไล่เขาแล้วทีนี้พอเขาไปแล้วก็
จะจำได้ไหมเนี่ยโตขึ้นน่ะ หืม
เขาก็เลยต้องกลับมาทำงานใหม่
ถ่ายหมาไว้บ้างไง
เดี๋ยวจะถ่าย
แต่พอเขากลับ
อืม
แม็กไว้เยอะๆเลย
มาทำงานไม่นานเขาก็มีคนเลี้ยงใหม่อีกเป็นคนญี่ปุ่นอีกแต่ว่าคนนี้เขาไปไปมามาไง
อืม อืม
ไอ้ช่วงที่ว่าเขากลับประเทศเขาก็มาทำงาน
ปากเหมือนไม่ดำ
แต่ช่วงที่เขามาเขาก็ไปอยู่กับคนญี่ปุ่น
เอาเลยไผ่ มีอะไรเลย จับ
โอ้ไพ่อะไรเยอะ